ไม่ว่าหนูจะไปประเทศใดก็ตามประเทศอเมริกา อังกฤษ ยุโรป สวีเดน สเปน หรือหนูจะไปอยู่จีน ญี่ปุ่น อินเดีย หนูไม่ต้องอยากคางภาษาเขาเอาใจเขาลูก ตอนนั้นเราซี่กันอยู่ เราไม่ต้องมาเอาใจใครตอนนั้นเราเอาเราก่อนอะเอออาก็พออ่ะ เออ อา สักอัน เลือกเอาสักอัน พอบอกอะเอออาอีลูกหญิงออกไปจากไลฟ์ได้แม่อะเอออาออกไปจากไลฟ์เลย ปรากฏตอนไปเอาคาง อาเอออาอาเอออาอาเอออาเออตลกเรียนน่ะเรียนนั่งเรียนให้จบบ่แม่นอันเรียนย่วนก็ออกไปจากห้องเพราะบอกอู้ได้สูตรแล้วอะเอออาออกไปเลยขึ้นงานเลยเรียนเพราะท่านได้จบเลย แวะมาได้ยินว่าอะเอออาเออเอาไปขึ้นงานเลยร้องอะเอออาเอาร้องมันทั้ง step เลยอะเอออาอะเอออาอะเอออาเอออาไม่ได้ติด F แน่นอน นั่งเรียนให้จบคลาสบางคนนั่งเรียนครึ่งชั่วโมงนี่ผ่อนรถผ่อนบ้านให้พ่อแม่ได้แล้ว ไปเอาหูฟังมาใส่ด้วย เดี๋ยวคนข้างๆเขาจะหาว่ามึงดูอะไรอยู่